อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 นะครับ วันนี้มาพบกับวิชาศิลปะ นะครับกับครู D.DAROMEA นะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องดนตรีสากลนะครับและวิธีการดูแล นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.4 ศิลปะ สาระดนตรี
ประเภทของเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องดนตรีของชาติตะวันตก ซึ่งแต่ละประเภทมีรูปร่างและลักษณะแตกต่างกัน เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ 1. เครื่องสาย เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง ได้โดยการทำให้สายเกิดการสั่นสะเทือน ความตึงของสายทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน เช่น ไวโอลิน เชลโล กีตาร์ เป็นต้นนะครับ 2. เครื่องเป่าลมไม้ ตัวเครื่องดนตรีทำจากไม้ แต่ปัจจุบันมีการนำวัสดุอื่นๆมาใช้แทนไม้ เช่น โลหะ และพลาสติก นำมาทำให้เป็นเครื่องดนตรี ได้แก่ คลาริเนต ฟลุต และโอโบ เป็นต้นนะครับ 3. เครื่องเป่าลมทองเหลือง ตัวเครื่องดนตรีทำจากโลหะ เช่น ทรอมโบน ทรัมเป็ต ฮอร์น เป็นต้น 4. เครื่องตีกระทบ เช่น บิวเลล่า กลองต่างๆ ฉาบ เป็นต้น 5. เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว หรือคีย์บอร์ด เป็นเครื่องดนตรีที่มีปุ่มกดเรียงกันเป็นแผง ใช้นิ้วกดเพื่อให้เกิดเสียงต่างๆ ตามความต้องการของผู้เล่น เช่น ออร์แกน เปียโน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเครื่องดนตรีบางชนิดที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าช่วยทำให้เกิดเสียง เช่น อิเล็กโทน เสียงของเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลแต่ละชนิดมีเสียงที่แตกต่างกันตามรูปร่าง ลักษณะของวัตถุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี และวิธีการทำให้เกิดเสียง เช่น เปียโนและคลาริเนต แม้ว่าจะบรรเลงด้วยตัวโน้ตเดียวกัน ความดังเบาเท่ากัน แต่เสียงของเครื่องดนตรีจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ ความรู้สึก และจินตนาการที่แตกต่างกันออกไป ตามเสียงของเครื่องดนตรีเหล่านั้น การใช้และการดูแลรักษาเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีคุณลักษณะและการใช้งานที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาวิธีการใช้เครื่องดนตรีแต่ละชนิดให้เข้าใจ และถูกต้องเหมาะสมกับประเภทของเครื่องดนตรี การใช้เครื่องดนตรีได้อย่างถูกต้องและการดูแลรักษาอย่างถูกวิธี จะทำให้เครื่องดนตรีมีอายุในการใช้งานนานขึ้นนะครับ เครื่องดนตรีสากล วิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากไม้ เช่น ไวโอลิน กีตาร์ เป็นต้น เครื่องดนตรี ไวโอลิน วิธีการใช้ ไม่ควรสีเครื่องดนตรีอย่างรุนแรง เมื่อเล่นเสร็จแล้วต้องปรับสายเครื่องดนตรีลงพอประมาณ การเก็บรักษา หลังใช้เสร็จควรใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดสาย และบริเวณที่เป็นไม้เพื่อกระจัดเหงื่อไคลควรเก็บไว้ในกล่องที่มิดชิดและไม่ควรวางซ้อนกัน เครื่องดนตรี กีตาร์ วิธีการใช้ ไม่ควรใช้วัตถุหรืออุปกรณ์ที่มีลักษณะแข็ง เช่น ไม้ หรือเหล็กในการดีดสายกีตาร์ จะทำให้สายกีตาร์เสื่อมหรือขาดได้ การเก็บรักษา หลังใช้งานทุกครั้งควรเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งด้วยผ้านุ่มแห้ง เพื่อป้องกันการเกิดสนิม นำเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีกล่องให้เลือกพื้นที่วางกีตาร์ โดยวางกีตาร์ด้านที่มีสายราบลงกับพื้น เพื่อป้องกันการคลายเสียงของสายนะครับ วิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากโลหะ ตัวอย่างเช่น ทรัมเป็ต วิธีการใช้ การหยิบจับเครื่องดนตรีออกจากกล่อง ต้องระวังไม่ให้กระทบกระเทือน เพราะถ้าเครื่องดนตรีคดงอแล้วจะไม่สามารถบังคับเสียงให้ตรงตามโน้ตได้ การเก็บรักษานำผ้าแห้งและนุ่มมาเช็ดน้ำลายภายในกำพวดให้แห้ง จากนั้นควรนำกำพวดไปล้างทำความสะอาด และเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด เก็บเครื่องดนตรีใส่กล่อง เก็บเครื่องดนตรีให้เรียบร้อย ต้องให้เครื่องดนตรีแห้งสนิทก่อนนะครับ นำน้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดเครื่องดนตรีเมื่อเล่นเสร็จทุกครั้ง นักเรียนครับ การใช้เครื่องดนตรีอย่างถูกวิธี และการดูแลเก็บรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสม จะทำให้เครื่องดนตรีมีความคงทน มีอายุในการใช้งานที่ยาวนาน และนำไปใช้ในการบรรเลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ